สวัสดีครับ พ้อกันอีกแล้วครับมื้อนี้ก็ได้ ย่างอีกคือเก่าครับมื้อนี้ ย่างลัดโคกอีกแล้ว <laughs> ทีมงานย่างออกหนาเลยพี่น้อง พอน้องวิไผ่คือเก่า มื้อนี้ปิดงานมื้อนี้พี่น้องเอ้ย แล้วมื้อนี้ละ เอาให้แล้วมื้อนี้ ยังบ่หลาย เดี๋ยว ให้พี่น้องเบิ่ง บรรยากาศธรรมชาติ ตามป่าตามนี่ครับพี่น้อง ทีมงานพอน้องวิ
โอ้ยสบายดีพี่น้อง มันนี่ก็ม่วนคือเก่าพี่น้องเอ้ย
<laughs> ม่วนคือเก่าอีกแล้ว
ม่วนคือเก่ามันนี่ก็ได้
เพื่อนเพื่อนที่พาตากแดดก็คืออันนี้แหละวะติ เออ <laughs> มื้อนี้ซิมห่มแน่พี่น้องเอ้ยมื้อนี้เป็นครึมครึมฝน
ข้างข้างข้ามห่วยพี่น้อง ข้ามห่วยไปเลย
ข้ามห้วยข้ามห้องไปนี่ล่ะมื้อนี้ เสียให้พี่น้องเบิ่งห้วยมังโกยแบบลงไปในห้วยเลยมื้อนี้หั่นพาลงไปขังน้ำมาเลยมื้อนี้ <coughs> จนจนได้หายาดมเว้ย <laughs> มีตัวซอยวันนี้
แดดแห้งดมยา
โอ้ จะได้ยดมยาฝุ่นเลยมื้อนี้หั่นนะ
มันหมู่มันแล้ว
หลอดน้ำจับเข้าหัวพี่น้องบ่ <laughs> หลอดน้ำจับได้บ่ทีนี้ <laughs> ไป
ไปลงพื้นห่วยบาดท่านก็เก่งห่วยก็ได้
<laughs> ลงห้วยบ่ทีนี้นะหลอดน้ำจับแล้วก็ได้
ต้อง
ส่ง ส่งขาเงาขาส่งสั่นบ่ ขาส่งสั่นขาคนเงาบ่พี่นี่ เออ ได้ส่งขาเงาวะติ
อย่างดี
<laughs>
ของ ใช่ ยังก็ได้ ยังไงเป็นไปที่มาใหายเนาะ
เที่ยวเที่ยวนี่ละ บัดนี้มาฮอด อันนี้นะครับริมห้วยเพิ่นปลูกมะพร้าวน้ำหอมเที่ยวนี้ครับ ปลูกมะพร้าวน้ำหอมแล้วก็มีทุเรียนที่ว่าเพิ่นกั้งไอ้ บังแดดให้จักหน่อย ดินทรายพี่น้องเที่ยวนี้ ปลูกมันงามขนาดแล้วแต่ว่า เขาเจ้าปลูกอันนั้นเนาะ เขาเจ้าปลูกมะพร้าวเนาะ แต่ก่อนก็ปลูกมันคือกันเที่ยวนี้
โอ้ยมันน่ะ ไปพี่อ่ะ ซุ่มยิงเลยแต่ยิง
อืม สิลงห้วยแล้วพี่น้องมาที่นี่ ใกล้แล้วเด้ ริมป่าคือริมห้วยครับพี่น้อง นี่ละลงนี่ละ ลงมองนี่วะเขาลงมือนั่น
อ๋อข้างหน้าเฮา
ตัวหน้าพุ่นเนาะเขาลงตัวหน้าพุ่น
แม่น
<laughs> ห้วยพี่น้องห้วยห้วย
โอ้ยบางคน
ห้วยบังโกย เป็นห้วยใหญ่ น้ำก็พุ่นแล้วครับไหลลงน้ำโขงพุ่นละ ห้วยนี่
เด้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ยสิได้กินหมากมาให้เบิ่ง
หมากยังนี่
อันนี้อันนี้คือหมากมา
หมากมา
อืม
เออ ไปแล้ว
อืมหมากมา
ไก่ป่าพี่น้องเอ้ย
อืม อืม
กินได้เลยตำก็ได้
กินได้นะกินหมากมาให้เบิ่ง
ตำก็ได้ตำคักได้น่ะ ผลไม้ป่า มันนอนอยู่นี่วะหั่นน่ะมันนั่งอยู่นี่วะ
อ่าอยู่มันอยู่แล้ว
บินคำบิน บินคำไปพุ่น
อ่า
ไก่ป่าบินคำห้วย ไปบัดที่นี่ ลงห้วยเฮา
ไปป่า
จับแนวดึง อันนี้นะคุกกันนะดึง
ย่างน้ำกุ่นกันน้องแนงน้องแนงนี่ขนาดเนาะ
คนถ่ายกัน
<coughs> ย่างค่อนถ่ายวะ
อืม
เอาซะนะ
มาคนถ่ายกัน
นี่ราคาขึ้นมันยากน้ำดินทรายหมองนี่แหละเนาะ
แม่น
มันเหมือนแล้วมามาพูดอันนี้เนาะ
<laughs> แบก มาเมื่อยๆมาเบือนดินทราย ลงห้วยแล้วพี่น้องมาเส้นนี่ ห้วยมังโกย
โอ้เนาะ
นี่เด้ อ๋อแล้วครับห้วยมังโกย
โอ้ยไปถึงนี้ก็หายห้องหาย
ห้วยบังโกย
อันนี้เป็นสะพานเนาะ
แม่สะพาน
สะพานคือขัว <laughs> ขัวก็คือสะพาน
ว่าคือสะพาน
สะพานคือขัว แต่ว่าพอน้ำแห้งแล้วบ่มีไฟขึ้นแล้วสะพานนี่ พากันย่างทั้งลุ่มไปแล้ว โอ้ย
ปลาลูกหอกมื้อนั้นมาเห็นอย่างนี้
นี่ครับห้วยมังโกย เกิดผู้ใดวะคือเห็นมองละขางวะ อยู่นี่ข้างหนึ่งหันข้างหนึ่งผู้ข้างหนึ่ง
โอ้เกิบแล้ว
แดงแดง โอ้ปลาลูกคอกอยู่พุ่นอยู่หมองเกิดพุ่นปลาลูกคอกหัน
โอ้
เออแตกเหงือกๆอยู่หมองพุ่น
พลว่ามาสอนเอาเมื่อ ปลาลูกหอก
ปลาลายพี่น้องเอ้ย ปลาลายมองนี่ ครับห้วยมังโกย น้ำนี่ ใสตลอดเลยครับน้ำเพราะมันเป็นหิน โอ้ป่าแตกหยาบๆเลยพุ่นนะ โอ้ ต้นไม้เกิดในหิน น้ำกว้างน้ำใหญ่พี่น้องเลยย่ำย่ำน้ำมาเต็มฟังนะครับฟังมันสูงเต็ม ขึ้นพุ่นละบางทีก็ล้นบางปีก็ คือจังปีนี้ก็ล้นเฮือน อู้แหละครับ ป่าไผ่พุ่นนะ บืนขึ้น ฟังห่วยประเทศนี้ มองหูแย่ว่านอยู่ไสหึ หูแย่อยู่หม่องใดวะอยู่หม่องนี้เด้เนาะ หูแย่ไหม
เฮ้ยโอ้มันเฮ้เฮ็ดทางการหมอหนาพี่น้องพี่
เออเห็นทางกัน เบิ่งเบิ่งหูแย่นี่ก็ มันมีหูแย่ นี่ครับหูแย่ ห้อยหางมันก็เห็นอยู่นี่ นี่แปวมันครับ ของปองนี่ แปวมัน แต่นี่หันหูทางเขามันครับ
เฮ้ขึ้นพี่หัวหน้าคุณ
หืม เออไปหันก็ได้ ย่างลัดขึ้นหันก็ได้ฮะย่างลัดทงหน้าไปหัน
พี่จิแมนนะเรียนนะ
มัน
กาด
มันแหละ
อืม
ห้อยเห็น
อืม ยังสร้างใหม่ หลุดหลุดมานี่มันขวบพังข้างนี่บ่
สัตว์ป่ายังหลายบริเวณนี้
อืม
โดยเฉพาะอีเห็น
มันเป็นป่าธรรมชาติอยู่
อืม เป็นธรรมชาติ ค่อนข้างสมบูรณ์อยู่ครับพี่น้อง
ป่ายัง ลาย
ขั้นหิน ตัวพุ่น ลัดขึ้นไปขั้นหินหมดเลยเด้อ
เออ ตามนี้แหละ
อดเอาอดเอา ย่างมันนี่แหละ <laughs>
พุทธเฮา มันก็ฮอดแล้ว
โอ้แต่หมูม่วงเนาะหมากก็สันเนาะ ดูดิหมากม่วง เออ หมากเต็มต้น ว่ายามฝนช่วงนั้นเขาก็มาเยี่ยงเที่ยวนี่แหละเยี่ยงหันเยี่ยงกระต่าย
นี่นะ
เออ
โอ้ยังมีอยู่ตะกี้เนาะ
มันบ่มีแล้วเย็น มามาพออีเห็นเท่านึงล่ะ
คือประมาณนั้น
นี่ที่หินก้อนใหญ่พี่น้องเอ้ย เป็นหินหินดานหินใหญ่ เป็นหนาหนาขั้นหินตัวเที่ยวนี่ เที่ยวนี่เพิ่นข้าเพิ่นบ่ปลูกยูคา ปลูกมันงามสิได้นี่มันเป็นหินนี่นะ มันเป็นหินเป็นหินแห่
เนี่ย
เพิ่นต้องปลูกต้นยูคา ได้อยู่ประมาณ สามสี่ไร่อยู่เด้นี่นี่
แม่น ไปกินเลย
เพิ่นก็ปลูกยูคาก่อน
ต้องรสชาติละ โอ้ยครับ
นี่ดิมองได้มันต่ำขึ้นเลย หาหาหมองขึ้นรถ
นี่ละ มันขาด
อันนั้นแหละแถวแถวนี้มันสิเป็น นานี่หั่นแถวนี้หั่น มีหูแล่นหูน่ะเด้จะมันอยู่ไสแน่เออ
โอ้นี่ได้
หูแล่นหูอีเห็นก็มี
เป็นธรรมชาติเลย
อืมอยู่ในธรรมชาตินี่ซั่น
เออ
อยู่ในหูหินนี่แหละ
อืม
เป็นหินใหญ่หิน ขั้นหิน ครับ เป็นหินคืออย่างในภูเขาเนาะ นี่ครับ ยัง ธรรมชาติแบบ สวยงาม
บ่ได้ถึงงูนี้เด้
เอาละ
แกะเลยเอาเลย
เหยียบซ้ายเหยียบขวาติล่ะ
ไปก่อน
<laughs> ยังอะไรอะดิ
โอ้โห
เออ
บ่แม่น
เออ หาทางขึ้นแล้วบัดนี้พี่น้อง
เออแสดงหนังกับหมูป่า
หมายมันยังยางเนาะ
ไปขึ้นทางนั้นหุ่นขึ้น
ไปทางใดง่ายไปเลย ลัดป่าลัดดงไปพี่น้องเอ้ย โอ้ย
เห็นก็ห้อยบ่เพิ่งใหญ่
แมน
เห็นพอวงพอวงมัน
ไปไป
ไปไปไปบาดที่นี่ นี่เป็นขั้น แมคโครเพิ่นเอาขึ้นมาไว้หินตัวนี้ แมคโครเพิ่นขึ้นแต่ง ตอนนี้ขึ้นมาขั้นหินแล้วพี่น้อง ขึ้นมาฮอด พอน้องวิย่างคัดถ่ายมา <laughs> เพิ่นแวะป่าบ่ ฮะ
ไปไว้เมื่อซ่า
ไปไว้มาสะ เบิ่งมาเบิ่ง หือ โอ้โต แมคโครเขาขึ้นมาไว้ อ๋อมาหอดแล้วครับบัดทีนี้ มาหอดสวนแล้ว มาหอดหน้างานแล้วบัดทีนี้ ทางนี้แล้วแล้วครับพี่น้องเหลือแต่พูดแล้วพูทั้งเทิง ไปครับบัดทีนี้ ปิดงานได้มื้อนี้ครับผม เอาให้แล้ว เมื่อยแล้วตากแดดสองมือสามมือแล้ว เพิ่นปิดงานแล้วว่าซั่นมื้อนี้ ทีมงานว่า มาหอดแล้วพี่น้อง เฝ้ามันฮะฟังวิก็มาหอดพอดี ยังคอถ่ายกันมา นี่ครับมันเหลืออยู่เหลืออีกหน่อยเดียว แต่มุมนี่แหละครับ บ่ทันได้เก็บ ตรงนี้ พากันย่างประมาณทักสองโลพี่น้องย่างมา หายังเนาะเพิ่นน่ะ ส่งยังเนาะลุง ครับสำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้ซะก่อนเนาะครับเนาะ ไปติดตามคลิปต่อไปครับผม สวัสดีครับ
สวัสดีพี่น้อง